สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำฌาปนสถานกองทัพบก ฌาปนสถานกองทัพบก โดยกรมสวัสดิการทหารบก ได้ริเริ่มวางโครงการก่อตั้งฌาปนสถานกองทัพบกขึ้น ในปีพ.ศ. 2491 จนถึงปัจจุบัน ฌาปนสถานกองทัพบก โดยกรมสวัสดิการทหารบก เปิดให้บริการอยู่ 3 แห่ง ได้แก่ ฌาปนสถานกองทัพบก วัดโสมนัสวรวิหาร เขตป้อมปราบศัตรูพ่าย วัดอาวุธวิกสิตาราม เขตบางพลัด และวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร เขตบางเขน โดยสถานที่ที่เรากำลังจะแนะนำในวันนี้นั่นก็คือ ฌาปนสถานกองทัพบก วัดโสมนัสวรวิหารนั่นเองค่ะ โดยภายในวัดมีศาลาทั้งหมด 10 ศาลา ศาลาที่กำลังแนะนำกันอยู่นี้ก็คือศาลา 10 ซึ่งได้รับการปรับปรุงใหม่ให้ทันสมัย สวยงาม และสมเกียรติ โดยสามารถให้บริการด้านรับศพ สวดศพ เก็บศพ ฌาปนกิจศพ และการทำบุญต่างๆ สำหรับเมรุเผาศพ มีเตาเผาศพจำนวน 3 เตา เป็นเตาเผาแบบไร้มลพิษ ซึ่งจะต้องผ่านการตรวจสอบค่ามลพิษจากสำนักงานเขตกรุงเทพมหานคร และบริษัทที่ได้รับการรับรองมาตรฐานจากกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมเป็นประจำทุกปี การให้บริการสามารถให้บริการได้ทุกคน แต่คิดราคาค่าบริการแตกต่างกันไป ตามประเภทได้แก่ ข้าราชการกองทัพบก สมาชิกฌาปนกิจสงเคราะห์ ครอบครัว และบุคคลทั่วไป ซึ่งเป็นการคิดราคาในราคาสวัสดิการ โดยมีราคาที่เหมาะสม เป็นธรรม และสามารถตรวจสอบค่าใช้จ่ายได้ในทุกรายการ ณ เวลาใดที่ท่านสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ให้นึกถึงเรานะคะ ฌาปนสถานกองทัพบก และฝากกดติดตามกรมสวัสดิการทหารบกให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ